เรื่องราว มิตรภาพในสวนดอกไม้ ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบมีสวนดอกไม้ที่เปิดให้ผู้คนเข้ามานั่งพักผ่อนท่ามกลางความเขียวขจีของต้นไม้และดอกไม้ที่บานสะพรั่งตลอดทั้งปี มันเป็นสวนที่สร้างขึ้นโดยคุณปู่ท่านหนึ่งซึ่งชื่อว่า ปู่สมชาย เขาเป็นคนรักธรรมชาติและหลงใหลในการปลูกดอกไม้ทุกชนิดที่นี่เต็มไปด้วยดอกทานตะวันสีเหลืองสดใสดอกกุหลาบหอมๆและดอกไม้ป่าที่บานสะพรั่งตลอดปี ปู่สมชายอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆใกล้ๆกับสวนดอกไม้ทุกเช้าเขาจะออกมานั่งบนเก้าอี้ไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ใต้ต้นมะม่วงขนาดใหญ่พร้อมกับแก้วชาที่ทำเองในเช้าวันใหม่บางครั้งเขาจะนั่งมองเด็กๆที่วิ่งเล่นในสวนบางครั้งก็นั่งคิดถึงวันเวลาที่ผ่านมา แต่มีวันหนึ่งที่เรื่องราวของปู่สมชายเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเด็กสาวคนหนึ่งชื่อ มายเดินเข้ามาในสวนของเขาเธอเป็นเด็กสาววัยรุ่นที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบตัวมากนักมักจะเดินเข้ามานั่งคนเดียวทุกวันหลังจากโรงเรียนเลิกคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตที่เธอไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ ครั้งแรกที่ไมค์เดินเข้ามานั่งใกล้ๆปู่สมชายเขาก็ไม่ได้ถามอะไรแต่เขาสังเกตเห็นว่าไมค์มักจะนั่งนิ่งๆจ้องมองดอกไม้โดยไม่พูดอะไรวันแล้ววันเล่ามายังคงมานั่งในที่เดิมในสวนดอกไม้แต่ปู่สมชายเริ่มรู้สึกได้ถึงความเหงาในแววตาของเธอ เด็กสาวตัวน้อยทำไมถึงดูเศร้าแบบนี้ล่ะปู่สมชายพูดกับตัวเองเบาๆในวันหนึ่งที่ไมค์นั่งอยู่ที่เดิมปู่สมชายจึงตัดสินใจเดินไปนั่งข้างๆเขาไม่พูดอะไรเพียงแค่ยิ้มให้เธอไมค์มองเขาด้วยความสงสัยก่อนที่จะหันไปมองดอกไม้ในมือของปู่สมชาย ดอกไม้เหล่านี้สวยไหม ปู่ถาม ไมค์มองไปที่ดอกทานตะวันที่บานเต็มที่ในสวนแล้วพยักหน้าเบาๆ สวยค่ะ ดอกทานตะวันชอบแสงแดดนะปู่สมชายเริ่มเล่า มันจะคอยหันหน้าตามแสงแดดและเติบโตอย่างแข็งแรงแม้ว่ามันจะถูกพายุหอบหรือฝนตกแต่ก็ดอกใหม่ก็จะบานขึ้นมาเสมอ ไมนิ่งไปสักพักก่อนจะถามขึ้น แล้วคุณปู่ล่ะคะคุณปู่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ปู่สมชายยิ้มอีกครั้ง เหนื่อยบ้างแต่ชีวิตก็เหมือนดอกไม้ต้องเดินหน้าและไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะมีวันที่มืดหม่นบ้างแต่วันใหม่ก็จะมาเสมอ ไมเริ่มรู้สึกสงบขึ้นพูดถึงเรื่องของตัวเองเธอเล่าว่าหลังจากพ่อแม่หย่ากันเธอรู้สึกเหงาและสับสนทำให้ไม่ค่อยอยากพูดกับใครไม่สามารถหาความสุขในสิ่งต่างๆได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พรุ่งนี้ก็ยังเป็นวันใหม่ ปู่สมชายพูดอย่างใจเย็น เหมือนกับดอกทานตะวันที่หันไปหาทางที่มันต้องการเติบโต ไมเริ่มยิ้มขึ้นเล็กน้อยการที่ได้ฟังคำพูดจากปู่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีใครสักคนที่เข้าใจเธอ จากวันนั้นมาไมเริ่มเข้ามานั่งในสวนดอกไม้ทุกวันมากขึ้น เธอได้เรียนรู้ที่จะหันหน้าหาแสงแดดในชีวิตและไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในความมืดมนปู่สมชายกลายเป็นคนที่เธอสามารถพูดคุยและปรึกษาปัญหาชีวิตได้ วันหนึ่งหลังจากที่ไมค์ออกจากโรงเรียนเธอก็เดินมาที่สวนดอกไม้เหมือนทุกวันแต่ครั้งนี้เธอได้พบกับปู่สมชายที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ใต้ต้นมะม่วงเหมือนเดิม พร้อมกับแก้วชาในมือ วันนี้ไมค์มีอะไรจะเล่าให้ปู่ฟังไหม ปู่ถามด้วยรอยยิ้ม ไมค์ยิ้มกว้างขึ้น มีค่ะวันนี้ฉันได้เข้าแข่งขันวิ่งในโรงเรียนและฉันก็ได้ที่หนึ่งค่ะ ปู่สมชายหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดว่า ดีใจด้วยนะถ้าดอกทานตะวันสามารถขยายตัวและหันตามแสงแดดได้ทุกอย่างก็สามารถเติบโตได้เช่นกัน มายิ้มและรู้สึกขอบคุณปู่สมชายที่ไม่เพียงแต่เป็นคนที่ช่วยให้เธอเข้าใจตัวเองแต่ยังช่วยให้เธอค้นพบความสุขในทุกๆวัน